สุโขวิเวโก ความสงบสงัดวิเวกนำมาซึ่งความสุข คืนวันหนึ่งในป่าใหญ่แถวเขตอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี พระธุดงค์หนุ่มซึ่งปักกลดภาวนาอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้ลืมตามองไปในความมืดท่านได้เห็นแสงไฟดวงหนึ่งปรากฏอยู่ลิบๆและค่อยๆเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาแสงไฟดวงที่เห็นนั้นคล้ายเลื่อนลอยมาท่ามกลางสายหมอกซึ่งปกคลุมเยือกเย็นเมื่อลอยเข้ามาใกล้จึงได้เห็นว่าเป็นดวงไฟจากแสงตะเกียงรั้วของชายหญิงสูงอายุ2 คน ตะเกียงรั้วที่เขาถือมานั้นดวงเล็กๆแต่แสงไฟสว่างมากส่องให้เห็นดวงหน้าผิวพรรณที่ผ่องใสผิดจากชาวบ้านชาวป่าทั่วๆไป เมื่อเขามาหยุดยืนอยู่เขตสายขึงมุ้งกลดพระภิกษุหนุ่มเชื้อเชิญให้คนลึกลับทั้งสองนั่งลงคนผู้ชายวางตะเกียงแล้วพาภรรยาหมอบกราบ บ้านอยู่ไกลไหมโยมมีกิจธุระอะไรหรือเปล่าหนอ 3 ทุ่มกว่าแล้วอากาศหนาวหมอกลงจัดยังอุตส่าห์มา พระภิกษุหนุ่มถาม ไม่ไกลหรอกครับเราสองคนอยู่แถวนี้เห็นมีพระธุดงค์มาปักกลดจึงชวนกันมานมัสการท่านมาจากไหนหรือพระคุณเจ้าทำไมจึงมาเพียงรูปเดียว อาตมาสังกัดอยู่ที่วัดปทุมคงคากรุงเทพโน้นบวชแล้วต้องการความสงบจึงออกเดินธุดงค์มาตามลำพังค่ำไหนก็หยุดปักกลดสวดมนต์ภาวนา ท่านไม่กลัวหรือพระคุณเจ้ากลางป่ากลางดงอย่างนี้น่ะ ก็กลัวอยู่แต่เพราะรักความสงบวิเวกตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสว่าสุโขวิเวโก อาตมาจึงออกเดินธุดงค์เรื่อยมาอย่างที่โยมเห็นนี่แหละ สาธุพระคุณเจ้าเราสองคนขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สนทนากันอยู่พักหนึ่งท่ามกลางอากาศหนาวจัดแต่คนทั้งสองซึ่งนั่งอยู่กลางสายหมอกนั้นมิได้แสดงอาการหนาวสั่นให้เห็นเลยเขานั่งนิ่งสำรวมมั่นคงอย่างน่าแปลกใจ ประมาณ4 ทุ่มเศษจึงเอ่ยลากลับแต่ก่อนจะกลับคนที่เป็นหญิงได้หยิบห่อผ้าซึ่งถือมาด้วยแก้ออกนำบางสิ่งบางอย่างออกมาถวายพลางพูดว่า โยมมีแต่หมากพลูเท่านั้นขอถวายให้ท่านนิมนต์รับด้วยเถอะเจ้าค่ะ พระธุดงค์หนุ่มเอื้อมมือไปประคองบาตรของตนเปิดฝารับของถวายรับแล้วปิดฝาบาตรให้พรบทยถาสัพพีอนุโมทนาในทานกุศลของเขาจนจบบทเขาทั้งสองประนมมือก้มกราบกับพื้นดินขณะที่เขาก้มกราบยังไม่ทันจะเงยหน้าขึ้นแสงตะเกียงรั้วซึ่งตั้งอยู่ข้างๆตัวก็ดับวับภาพของคนทั้งสองหายไปในทันทีพระธุดงค์หนุ่มขนลุกซู่นึกรู้ว่าคนทั้งสองนั้นไม่ใช่คนจริงๆตามที่สงสัยตั้งแต่ตอนแรกคงเป็นดวงวิญญาณแต่ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเทวดาประเภทใด พอท่านจุดเทียนส่องดูในบาตรก็ต้องแปลกใจอีกหนเพราะว่าหมากพลูในบาตรกลับกลายเป็นใบไม้ 3-4 ใบ เอจะมาร้ายหรือมาดีหนอนี่ พระธุดงค์คิดแล้วรีบเข้าที่ภาวนาแผ่เมตตาทันที สัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย ทันใดนั้นก็บังเกิดกระแสลมแรงพัดมาดังอู้อู้จนมุ้งกลดสั่นหวั่นไหวพเยิบพยาบน่ากลัวว่ากลดจะพัง ท่านจึงกำหนดจิตเจริญพระพุทธมนต์อย่างเต็มที่กระแสลมลี้ลับจึงหยุดพัดและสงบลง แต่ก็หยุดไปได้สักประมาณชั่วโมงเดียวพอท่านง่วงทำท่าจะเคลิ้มหลับลมลี้ลับนั้นก็กลับพัดอย่างน่าฉงนพอท่านตั้งสติสำรวมใจสวดมนต์ภาวนาก็หยุดพัดไป คืนนั้นท่านไม่ได้นอนเลย ต้องตั้งสติต่อสู้กับลมพายุลี้ลับนั้นอยู่จนกระทั่ง4 นาฬิกาลมจึงหยุดพัดหยุดรบกวน พอฟ้าสางท่านเทน้ำในกาล้างหน้าบ้วนปากครองจีวรอุ้มบาตรออกเดินตามทางเล็กๆไปหวังว่าจะพบบ้านเรือนของชาวบ้านเพื่อขออาศัยบิณฑบาตได้บ้างแต่พอเดินไปเดินไปเส้นทางเดินกลางป่านั้นก็หายไปเฉยๆ พระธุดงค์หนุ่มชะงักยืนงงงันอยู่กำหนดทิศทางไม่ถูกรำพึงกับตัวเองว่า เอ๊ะนี่เราหลงป่าเสียแล้ว ขณะที่กำลังยืนงงอยู่นั้นพลันสายตาก็ได้เหลือบแลไปเห็นชายหญิงคู่หนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นกระบกใหญ่ห่างออกไปเพียงประมาณ10 เมตรเมื่อแลเห็นก็จำได้ทันทีว่าเป็นคนที่ถือตะเกียงรั้วไปสนทนาด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมา เสียงของคนที่เป็นหญิงร้องว่า นิมนต์เจ้าข้านิมนต์รับบิณฑบาตเจ้าข้า พระธุดงค์หนุ่มสำรวมใจระงับความตื่นเต้นประคองบาตรเดินไปหยุดต่อหน้าของพวกเขา พวกเขาถือขันทองเหลืองแบบโบราณใส่ข้าวสุกสีหม่นๆคล้ายข้าวซ้อมมือไม่มีกับข้าวเขาเปลี่ยนกันตักใส่บาตรให้ท่านรวมทั้งหมด7 ทัพพี ท่านปิดฝาบาตรแล้วให้พรชายหญิงสูงอายุทั้งสองประนมมือรับพรแล้วหมุนตัวกลับเดินหายเข้าไปในต้นกระบกต่อหน้าต่อตาทั้งที่ขณะนั้นเป็นเวลากลางวัน 8 นาฬิกาเศษรับอาหารบิณฑบาตจากดวงวิญญาณลี้ลับแล้วก็ได้แลเห็นเส้นทางเดินขึ้นมาอีกจึงเดินย้อนกลับไปจนถึงจุดปักกลดฉันภัตตาหารแล้วเก็บกลดเก็บอัฐบริขารแบกสะพาย ก่อนจะออกเดินได้ยืนสำรวมจิตแผ่เมตตาไปอีกว่า อาตมาจะขอลาก่อนแล้วขอบคุณที่สงเคราะห์ใส่บาตรให้ขออำลาเดินธุดงค์ต่อไป ท่านแบกกลดสะพายบาตรเดินลัดป่าไปอย่างไร้จุดหมายเดินไปเรื่อยๆพอเหนื่อยก็หยุดพักหายเหนื่อยจึงเดินต่อจนกระทั่งใกล้ค่ำจึงพ้นจากป่าทึบเห็นเป็นป่าละเมาะและทุ่งหญ้ากว้างไกลสุดสายตา ท่านหยุดพักปักกลดในป่าละเมาะชายดงคืนหนึ่งพักอยู่อย่างสงบไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆมารบกวน ครั้นพอรุ่งเช้าขณะกำลังจะออกเดินทางต่อก็มีโยมสองคนเดินแบกเลื่อยและขวานผ่านมาพวกเขาพูดถามท่านว่า ท่านจะไปทางไหนเหรอครับ จะไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแถวนี้คุณโยม คนทั้งสองพอได้ยินก็พากันพูดว่า โอ้แถวนี้ไม่มีหมู่บ้านหรอกท่านเราสองคนเป็นคนตัดไม้ทำเพิงพักอยู่แถวนี้ เขาบอกท่านแล้วเดินเข้ามาหาใกล้ๆพูดนิมนต์ว่า ท่านครับนิมนต์ไปที่เพิงพักของผมเถอะครับผมจะใส่บาตรให้ท่านเอง พระธุดงค์หนุ่มรับนิมนต์เดินตามเข้าไปยังเพิงพักซึ่งต้องใช้เวลานานประมาณ10 นาทีเศษจึงไปถึงเขาได้พากันคดข้าวจากหม้อเก่าๆมาใส่บาตรให้ท่านกับข้าวมีเพียงปลาร้าปิ้ง3 ตัวพระธุดงค์หนุ่มรับและฉันพอประทังชีวิตจากนั้นก็อนุโมทนาให้พรคนตัดไม้ทั้งสองกรวดน้ำรับพรด้วยท่าทางปลื้มอกปลื้มใจเมื่อให้พรแล้วจึงถามเขาว่า โยมที่นี่เป็นเขตไหนหรือ ป่าลานสักอุทัยธานีครับท่าน ท่านล่ะกำลังจะไปทางไหน อาตมาเดินธุดงค์จะไปทางเหนือโน้นละขอบคุณโยมมากนะใส่บาตรให้ทำให้อาตมามีแรงกำลังเดินธุดงค์ต่อไปขอให้โยมทั้งสองจงมีความสุขความเจริญเถิด บอกอำลาเขาแล้วพระธุดงค์หนุ่มก้าวเดินจากไป ท่านเดินขึ้นไปทางทิศเหนือเดินไปเดินไปไม่รู้วันไม่รู้คืนว่าเป็นวันอะไรที่เท่าไหร่เพราะกลางป่ากลางดงไม่มีปฏิทิน วันหนึ่งประมาณบ่าย 3 โมงขณะแบกกลดเดินดุ่มไปในราวป่าเขตเมืองงาวลำปางท่านได้เผชิญหน้ากับช้างป่าโขลงหนึ่งยังไม่ทันได้ตั้งตัวพวกมันหากินกันอยู่เงียบมากและพลางตัวได้อย่างดีเยี่ยมพระธุดงค์หนุ่มเดินถลำเข้าไปใกล้พวกมันเจ้าจ่าโขลงพอแลเห็นท่านมันชูงวงขึ้นสูงทำหูผึ่งร้องแปรนแปรนวิ่งเหยาะๆเข้าหาทันที พระธุดงค์หนุ่มใจสั่นระทึกวางกลดที่แบกอยู่เอาปลายทิ่มลงดินคิดว่าไม่มีทางหนีแล้วจึงยืนหลับตานิ่งรำลึกนึกถึงพระพุทธคุณแล้วนึกภาวนามนต์บทที่ขึ้นต้นว่า นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง จากนั้นแผ่เมตตาไปว่า ช้างเอ๋ยพวกเจ้าหากินอยู่ในป่าส่วนอาตมาเป็นพระเดินธุดงค์ผ่านมาไม่ได้มีจิตคิดเบียดเบียนใดๆอาตมาขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ขอพวกเจ้าจงอนุโมทนาบุญด้วยเถิด แผ่เมตตาให้แล้วยืนนิ่งไม่กระดุกกระดิกคิดว่าตายเป็นตายตายเป็นตายหากเคยผูกเวรกันมาก็ขอตายคาผ้าเหลืองณบัดนี้ เมื่อนึกยอมตายจิตใจพลันสงบระงับความตื่นเต้นหวาดกลัวดับวูบลงนิ่งเป็นตอไม้อยู่เช่นนั้นเป็นเวลานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้มารู้สึกตัวอีกหนก็ได้ยินเสียงของพวกมันเดินห่างออกไปมองไม่เห็นตัวแล้วเพราะแนวป่าบดบัง พระธุดงค์หนุ่มเหงื่อแตกไหลชุ่มโชกจนจีวรเปียกไปทั่วตัวรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ด้วยพลานุภาพแห่งเมตตาภาวนาดังคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ว่า โลโกปัทธัมพิกาเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลกพุทธภาษิตบทนี้เป็นสัจธรรมแท้ทีเดียว ท่านเดินจาริกรอนแรมต่อไปอีกหลายวันจนถึงเขตอำเภอพานเชียงราย กลางดึกคืนวันหนึ่งขณะปักกลดภาวนาอยู่กลางดงเช่นเคยจู่ๆก็ปรากฏเสียงลึกลับคล้ายสัตว์อะไรบางอย่างวิ่งวนอยู่รอบๆกลดด้วยความเร็วแต่เมื่อมองออกไปก็ไม่เห็นตัว เมื่อมองด้วยตาเนื้อไม่เห็นจึงใช้ตาในเพ่งพินิจพิจารณาจึงรู้ว่าเป็นดวงวิญญาณอสุรกายทุกตนหนึ่งมาแสดงเป็นเสียงเพื่อขอส่วนบุญ พระธุดงค์หนุ่มสวดพระพุทธมนต์บทกรณียเมตสูตรจบแล้วต่อด้วยบทโพชฌังคปริตและเมตตาใหญ่ เมื่อสวดจบลงเสียงวิ่งวนลี้ลับในความมืดจึงสงบป่ามืดรอบด้านกลับคืนสู่ความวิเวกดังเดิมคิดไปคิดไปก็ช่างน่าสงสารหนอวิญญาณทุกข์ของอสุรกายกลางป่าลึกห่างไกลไม่เคยมีใครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คิดดังนั้นแล้วท่านก็ดีใจปลื้มใจที่ได้ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ของอสุรกายตนนั้นให้สงบระงับลง วันต่อมาท่านจาริกเรื่อยไปอีกทางอำเภอเชียงแสนที่กลางป่าเชียงแสนนี้ตอนเที่ยงวันหนึ่งท่านได้เดินหลงเข้าไปในเขตของผกค.หรือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์โดยบังเอิญ ทันทีที่ได้พบกันพวกผกค.กลุ่มนั้นพากันมารุมล้อมตรวจค้นท่านอย่างสงสัย มาจากไหนเนี่ยมาทำไมเป็นตำรวจทหารปลอมตัวมาดูลาดเลาหรือเปล่า ท่านถูกซักถามตรวจค้นหาข้อพิรุธอยู่นานท่านตอบคำถามของพวกเขาไปตามตรงว่า โยม อาตมาเป็นพระธุดงค์จาริกรอนแรมมานานหลายเดือนแล้วเพื่อปฏิบัติธรรม ท่านตอบพลางแผ่เมตตาให้พวกเขาตลอดเวลา พักใหญ่ต่อมาคงจะเห็นว่าท่านไม่มีข้อพิรุธสงสัยอาวุธเครื่องยังชีพใดๆก็ไม่มีมีแต่บาตรเปล่าและกาใส่น้ำดื่มพอแก้กระหายเท่านั้นเมื่อไม่เห็นความผิดปกติพวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มนั้นพากันน้อมไหว้แล้วก็พาท่านมาส่งจนพ้นเขตของพวกตน พระธุดงค์หนุ่มจึงรอนแรมต่อไปตามริมแม่น้ำโขงวนกลับไปยังเขตภาคอีสานเรื่อยไปจนกระทั่งใกล้วันเข้าพรรษาท่านคิดว่านี่อาตมาจะจำพรรษาที่ใดดีหนอ เดินคิดไปจนถึงเขตป่าดงจังหวัดอุดรธานีได้พบคนหาของป่าหมู่หนึ่งระหว่างทางท่านจึงถามพวกเขาว่า โยมบ้านเรือนของพวกโยมอยู่ที่ใดหรือ พวกเขาตอบว่าอยู่ห่างไปประมาณ 4-5 กิโลเมตรเป็นหมู่บ้านป่าประมาณ10หลังคาเรือนท่านจึงปรึกษากับพวกเขาถึงสถานที่จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนพวกเขาจึงแนะนำว่า ไม่ไกลจากที่นี่มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งครับชื่อถ้ำเวียงเป็นถ้ำใหญ่สงบสงัดมาก พวกเขามีจิตศรัทธานำพาท่านไปดูพระธุดงค์หนุ่มเมื่อได้เห็นจึงตัดสินใจอยู่จำพรรษาในถ้ำแห่งนั้นคนหาของป่ามาส่งท่านที่หน้าถ้ำแล้วพากันกลับไปและก่อนจะกลับได้บอกว่าให้ท่านลงไปบิณฑบาตในหมู่บ้านของพวกเขาพวกเขาจะบอกต่อๆกันว่ามีพระธุดงค์มาจำพรรษาอยู่ในถ้ำบนภูเขา ท่านจำพรรษาอย่างโดดเดี่ยวภายในถ้ำอย่างผาสุก สุโข วิเวโก ดำเนินตามคำสอนของพระพุทธองค์ เวลาผ่านพ้นไปประมาณ7 วันใกล้ค่ำโพล้เพล้วันหนึ่งท่านจึงได้รู้ว่าท่านนั้นมิได้อยู่ตามลำพังรูปเดียวภายในถ้ำแต่ยังมีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งหลบอาศัยอยู่ภายในถ้ำด้วยและคงอยู่มานานแล้วก่อนที่ท่านจะมาพลบค่ำขณะที่ท่านนั่งอยู่ในมุ้งกลดท่านได้กลิ่นเหม็นเขียวอย่างรุนแรงโชยมาผิดปกติตามด้วยเสียงเคลื่อนไหวช้าๆดังครึดครึดครึดใกล้เข้ามาตามแผ่นหินแผ่นดินพื้นถ้ำเมื่อท่านกวาดสายตาไปมองพลันก็ต้องสะดุ้งใจหาย โอ้คุณพระช่วยงูเหลือมขนาดใหญ่ตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากหลืบถ้ำหัวของมันใหญ่เหลือเกินใหญ่เท่ากับบาทของท่านทีเดียวมันแลบลิ้นแผลบๆเลื้อยผ่านห่างจากมุ้งกลดของท่านไปประมาณ2 วา คงจะออกไปหากินนอกถ้ำพระธุดงค์หนุ่มรู้สึกสยองต่อความใหญ่โตและความยาวของมันงูใหญ่ขนาดนี้สามารถกลืนกินคนได้อย่างง่ายดายหากมันต้องการจะกิน ท่านตั้งสติสำรวมจิตแผ่เมตตา สัพเพสัตตาอเวราโหนตุเจ้างูเหลือมใหญ่เอ๋ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอาตมาเป็นพระธุดงค์จาริกมาปฏิบัติธรรมช่วงนี้เข้าพรรษา3 เดือนจะเร่ร่อนต่อไปไม่ได้จึงมาหยุดพักในถ้ำนี้ขอจงเมตตาแก่อาตมาด้วยเถิด แผ่เมตตาให้เขาทันทีซึ่งก็ได้ผลเขาไม่มาต่อแยกับท่านเลยเลื้อยเข้าเลื้อยออกไปหากินตามประสาของเขาตลอด3 เดือนระหว่างนั้นท่านก็แผ่เมตตาและอุทิศบุญให้ทุกๆวัน อานิสงส์แห่งความเมตตานี้ยิ่งใหญ่นักหากมันแผ่ไปด้วยใจที่บริสุทธิ์จะได้ผลมากสัตว์ร้ายก็รับได้อย่างน่าอัศจรรย์ท่านเห็นผลมาแล้วมีอยู่คืนหนึ่งท่านระลึกได้ในช่วงการเดินทางในกลางดงขณะที่ท่านปักกลดอยู่และเจริญภาวนาพอกลางดึกท่านได้ยินเสียงคล้ายคนบ่นดังพึมพำพึมพำจึงเงี่ยหูฟังค่อยๆเปิดมุ้งกลดฉายไฟออกไปดู ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงผีป่าหรือว่าเสียงวิญญาณจะมาขอส่วนบุญแต่ไม่ใช่พอแสงไฟฉายส่องปราดออกไปเจ้าตัวที่กำลังจับกลุ่มบนพึมพำกันอยู่นั้นมันคือหมีควาย3 ตัวพอดวงตาของมันชินกับแสงไฟมันก็ทำท่าจะเข้ามาเล่นงานท่านทันทีท่านจึงได้รำลึกนึกถึงพระพุทธคุณและแผ่เมตตาไปพูดบอกกับพวกมันว่า เจ้าหมีเอ๋ยอาตมาเป็นพระธุดงค์มุ่งมาภาวนามิได้มาเบียดเบียนพวกเจ้าดอกหากไม่เคยมีเวรผูกพันกันมาแล้วก็จงพากันไปเสียเถอะแต่หากเคยมีเวรผูกพันกันมาแต่ปางก่อน อาตมาก็ยินดีชดใช้เวรกรรม แผ่เมตตาอธิษฐานจิตส่งให้แล้วปรากฏว่าพวกมันหยุดหันหลังกลับเดินหายไปในความมืดโดยไม่ข่มขู่ไม่ทำอันตรายนี่เป็นอานิสงส์แห่งเมตตาธรรม แต่มีอยู่คราวหนึ่งท่านถึงคราวเคราะห์ร้ายมันเป็นกรรมเก่าของท่านที่ไม่อาจหลีกพ้นได้ คืนวันหนึ่งเคราะห์กรรมได้ทำให้ท่านเดินไปเหยียบงูพิษเท้าของท่านเหยียบลงไปบนหลังของมันอย่างแรงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจและมองไม่เห็นมันฉกกัดบริเวณเหนือตาตุ่มของท่านจนจมเขี้ยวท่านตกใจเจ็บเสียวปลาบยกเท้าขึ้นมาดูและฉายไฟงูเห่าดำเมื่อมตัวหนึ่งกัดติดตาตุ่มของท่านไม่ยอมปล่อยท่านต้องดึงตัวของมันและสลัดไปในกอหญ้า ท่านรู้ว่างูเห่าดำมีพิษร้ายพิษของมันจะต้องแผ่ซ่านเข้าสู่กระแสเลือดและทำให้ท่านต้องตายภายในไม่กี่ชั่วโมง พระธุดงค์หนุ่มตกใจแต่ไม่ลืมสติท่านล้างพิษงูด้วยน้ำเปล่าแล้วรีบเข้าที่ภาวนาตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงบารมีทันที สาธุด้วยเดชแห่งศีลอันบริสุทธิ์มิได้มัวหมองของข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยบัดนี้ข้าพเจ้าถูกงูพิษกัดไม่มียารักษา ข้าพเจ้าจะขออธิษฐานเสี่ยงบารมีจะขออธิษฐานเสี่ยงบารมี หากมาดแม้นว่าข้าพเจ้ายังพอมีบุญจะมีอายุสืบต่อพระศาสนาก็ขอให้พิษร้ายจงมาลายไปเถิดแต่ว่าหากหมดบุญก็จะขอถวายชีวิตนี้เป็นพุทธบูชา อธิษฐานจิตยอมมอบกายถวายชีวิตดังนั้นแล้วเข้าสมาธิภาวนาบริกรรมว่าพุทโธ พุทโธ แต่พิษงูเห่านั้นร้ายแรงยิ่งทำให้ระบบการหายใจของท่านเริ่มขาดเป็นช่วงๆเจ็บปวดและทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสท่านคิดว่าคงตายแน่ตายแน่ จึงเร่งบริกรรมภาวนาพุทโธต่อมาพิษงูยิ่งกำเริบมากขึ้นความง่วงอย่างลึกลับปรากฏขึ้นสติของท่านดับวูบไปคล้ายตายหรือว่าหลับฝันแล้วในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายอันน่าพิศวงนั้นท่านได้นิมิตเห็นแสงไฟประหลาดพุ่งวาบเข้ามาหาแล้วหยุดลงทางเบื้องหน้าแสงไฟกลายเป็นร่างของพระภิกษุชรารูปหนึ่งกำลังเคี้ยวหมากปากแดงพระภิกษุชรารูปนั้นก้มลงมองดูบาดแผลของพระธุดงค์หนุ่มแล้วพูดว่า คุณถูกงูเห่ากัดหรือ บังเอิญฉันผ่านมาทางนี้ ได้ยินเสียงคำอธิษฐานจึงรีบมาดู โอ้ พิษงูกำลังจะแล่นถึงหัวใจแล้ว แต่ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยเอง นั่งตัวตรงๆ ประนมมือไว้เถอะ พระธุดงค์หนุ่มดีใจขนลุกซู่ รีบนั่งตัวตรง ประนมมือหลับตานิ่ง บัดดลนั้น พระภิกษุชราลึกลับได้เป่าพ่นน้ำหมากลงบนหัวอย่างแรงสามหน พระธุดงค์หนุ่มสะดุ้งรู้สึกว่าความเย็นเยือกแล่นวูบวูบจากหัวลงไปตามร่างกายอย่างรวดเร็ว ความรุ่มร้อนของพิษงูไหลลงไปรวมที่ข้อเท้า จากนั้นความเจ็บปวดก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ พระธุดงค์หนุ่มก้มลงกราบแทบเท้าของพระภิกษุชราด้วยความซาบซึ้งในพระคุณเป็นล้นพ้น ประนมมือถามท่านขึ้นว่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อมาจากไหน หลวงพ่อชื่ออะไรครับ ผมจะขอจดจำพระคุณของท่านไว้จนชั่วชีวิต ฉันชื่อสุข สุขเกสโร อยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท คุณรอดตายแล้วละ ขอให้ตั้งใจทำกิจของพระศาสนาต่อไปเถอะคุณ นิมิตลึกลับนั้นดำเนินมาถึงตอนนี้ ภาพของพระภิกษุชราจึงหายวับไป รุ่งเช้าตอนสายๆ พระธุดงค์หนุ่มจึงได้สติรู้สึกตัว เมื่อรู้สึกตัวก็พบว่าพิษร้ายของงูเห่าตัวนั้นหายไปเป็นปลิดทิ้ง ด้วยอานุภาพของพระภิกษุชราลึกลับในนิมิตที่มาช่วยชีวิตไว้ พระธุดงค์หนุ่มรูปนี้ท่านได้เดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมจาริกไปในพงไพรทั่วประเทศไทย เป็นพระธุดงค์ผู้ทรงศีลทรงธรรมดำเนินตามรอยคำสอนของพระพุทธองค์บทที่ว่า สุโขวิเวโก ตุทัสสะสุตตธรรมัสสะปัสสโต ความสงบวิเวกเป็นความสุขของบุคคลผู้มีธรรมอันได้สดับดีแล้ว สุโขวิเวโก สุโขวิเวโก